สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่ป้อมอยู่ที่ร้าน
We Plants ครับ
We Plants นะคะ
ใช่ครับ
ที่ตลาดฟ้าใสเนาะ
ใช่ครับ
ตัวเองชื่อ
ชื่อตามครับ
คุณตามนะคะคุณตามพาพี่ป้อมไปแนะนำหน่อยว่าโคโลที่ร้านมีอะไรบ้างนะคะ
ครับผม ได้ครับผม
อ่า ไปเลย
ก็ถ้าเป็นอย่างโคโลสายแบบว่าแข็งแรงทนทานเลี้ยงแบบเลี้ยงง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นแบล็กเมจิกครับ
อืม
แบล็กเมจิกก็ทนแดดทนฝน
อือหือ
จุดเด่นของเขาก็คือว่าเขาจะถ้าเกิดว่าได้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ก็คือจะเป็นสีดำสนิทเลยครับ
ต่อไปข้างใน โอ้โห แต่จริงๆแล้วแบล็คเมจิกตัวเองลูกเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ลูกเยอะมาก นี่นี่คุณตามปลูกปลูกใส่ดินเหรอคะ
ใช่ครับ ตัวนี้อายุได้สองเดือนครับ
โอ้ย
สองเดือนแต่ว่าถ้าเกิดเครื่องปลูกเราดีเราก็เขาก็จะจ่ายลูกเยอะ
<laughs> เลยพี่รู้สึกอาย <laughs> เขาดูเขาสองเดือนเขานะคะ สองเดือนเขาคุณตามลองยืนคู่กัน อันนี้สองเดือนน้องดู <laughs> อันนี้สองเดือนนะคะ โอ้โห ใหญ่มาก แล้วเขาก็ปลูกในนี้ด้วย อันนี้ทำไมกอมันแน่นอย่างนี้ลองดู
ตรงนี้จะเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าดูแบบสองแบบครับ
โอ้โห
แบบปลูกดินกับปลูกน้ำ
อ๋อ
แต่เขาเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
อืม อันนี้ โห ข้างใน ข้างในก็จะเป็น
ตัวนี้จะเป็นแนนซี่ครับ
แนนซี
ใช่ จุด่เด่นของแนนซี่เมื่อเขาโตเต็มฟอร์มเขาก็จะมีตัวใจกลางที่เป็นกระดูกขาวครับ
อืม ต้นใหญ่มาก แนนซี่ก็เลี้ยง
ใช่ครับ
เลี้ยงแบบปิดไหม
เลี้ยงดินครับใช่
เลี้ยงดินแต่แบบปิดไหมคะ
อ่าตัวนี้หมายถึงตัวกระถางเหรอฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
ไม่ครับเลี้ยงดินดินเหมือนเราปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยใช่ครับ
อือฮะ แล้วทีนี้กระถางต้องระบายน้ำไหมหรือไม่ต้อง
กระถางระบายน้ำครับ
อ๋อ กระถางระบายน้ำแต่ดินแต่ดินสังเกตว่าร่วนซุยมาก
ใช่กระถางระบายน้ำ ใช่ครับ
ที่เมื่อกี้คุณตามจับเนาะ คือมันร่วนซุยมากๆเลย
ครับผม
นี่ อันนี้ก็เป็น
ตัวนี้เป็นตัวเลมอนลามครับ
เลมอนลาม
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 ช่วงนี้กำลังฮิตถ้าเป็นตัวนี้เลมอนลาม
อืม กำลังดัง กำลังดัง วัสดุปลูกคุณตามนี่คือ
วัสดุปลูกก็จะใช้ขุยมะพร้าวสับแล้วก็จะเป็นตัวใบก้ามปูครับ
อืม ใบกามปู ขี้วัวด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นแวบๆ
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วปุ๋ย
ขี้วัวจะเป็นตัวเสริมเสริมเพื่อให้เขาโคนต้นเขาแข็งแรงครับ
ตัวเสริม อื
ใช่
ม นี่นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
แล้วก็จะมีอโลฮาครับ
อโลฮา อันนี้อโลฮาใช่ไหมคะ
ใช่ Tiger Skips
Tiger Script
ตัวนี้เป็นบอน
คืออะไรเอ่ยพี่ป้อมไม่เคยได้ยิน
บอนป่าภาคใต้บ้านเรา
อ๋อ
จุดเด่นของเขาจะเป็นตัวลายของ
ลายก้าน
ตัวก้านใช่ครับ
อืม ตัวนี้จำหน่ายไหมเอ่ย ที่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 เราผ่านๆเข้ามาก็จำหน่ายทุกตัวไหมคะ
อ่ามีจำหน่ายแต่ว่าจะเป็นไซส์ลูกครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นแบบการตั้งโชว์แม่พันธุ์
อ๋อ อ่า ให้ดูว่าถ้าคุณซื้อไปจะได้ฟอร์มนี้
จะได้ฟอร์มนี้ใช่ครับก็ถ้าเป็นจำหน่ายก็จะอยู่ทางฝั่งด้านนี้ใช่ครับ
อืม อ่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้
ก็จะมีอโลฮาไซส์เล็ก
นี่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 อ่ะ
แบ็กบิวตี้
อืม อันนี้แบ็คบิวตี้
อโลฮาใช่ครับ
อารมณ์อันนี้
ตัวนี้ Hawaiian Punch ครับจุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นก้านแดงครับ
ฮาวาเอียน เท่าไหร่ ก้านแดงนะคะอืม
ใช่ชมพูแดง
ฝั่งนี้คือจำหน่าย ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้ห่อเงินห่อทองบางบางที่ก็เรียกกาบเงินกาบทองครับ
อืม แล้วก็ตัวนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นตัว Green Heart Giant ครับ หรือว่าหัวใจยักษ์เขียว
กิน อืม ต้นเขาจะใหญ่
เป็นเป็นบอนเป็นบอนที่อยู่ในไทยบ้านเรา
อ่าฮะ
ตัวก้านเขาสามารถรับประทานได้ ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือใบเขาจะเงาแล้วก็ใหญ่มากแล้วก็จะย่น
อือฮึ
เมื่อได้อายุอายุที่เขาแบบได้อายุแก่จะจัดหน้าเขาก็จะย่น
อืม น่าจะยับยับย่นย่นอ๋อ
ใช่ใช่ครับ รูป
Green Heart Giant
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นบอนไทยเหมือนกัน ชื่อว่าตัวคอกโคไดครับ
อ๋อ
เวลาที่เขาฟอร์มโตเต็มที่เขาก็จะขึ้นเป็นเหมือนหลังจระเข้
อืม
ด้านหลังใบ
อันนี้ก็แพ็คไหม
แบ็กเมจิกครับเป็นแบ็กเมจิกที่เราเอามาขยายพันธุ์ไว้ด้านหลัง
ไม่ติด
ใช่ครับเตรียมขยายพันธุ์แต่ว่า
อืมอันนี้ก็ Black Magic เหมือนกัน
เขาก็ยังได้แดดไม่ไม่เต็มที่เขาก็ยังเป็นเขียวอยู่ครับติดเขียว
ก็คือ ต้องแดดเต็มที่เนาะอ่า
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นตัวที่น้องบอกมาสักครู่นะคะโอ้อันนี้ต้นอะไรใหญ่จัง
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นโพเจ็ดสีครับ
โพ อ๋อ
บางที่ก็เรียกโพสามสี บางที่ก็เรียกโพทะเล
โพทะเลก็บางที่เนาะก็จะมีฟิโลหูช้างใหญ่ๆ
ใช่ครับ ฟิโลหูช้าง
อยู่กลางร้านนะคะ อืม ถ้าโซนฝั่งนี้ล่ะคะน้องตาม
ก็จะมีพวกซิงโกเนียม
อ่า
ซิงโกเนียมก็จะมีพวกตระกูลออม
อืม
ตระกูลเงินไหลมาครับสองตระกูล ซิงโกเนียมก็มีพวกออมเงินออมทอง
อืม
ออมเพชรออมนาค พวกนี้ครับ
อืม
ออมมณี พวกนี้
อืม อ่าตัวนี้เราเห็น เอ่อ บอนสี <laughs> เราเห็นบอนสีนิดนึง
บอนสีก็
อืม
ทางร้านก็จะไม่ค่อยเก่งเรื่องบอนสีมากนัก ก็คือจะเอามาเฉพาะที่รู้จากชื่อจริงๆเนี่ยครับ เช่น
อืม
รวยล้นฟ้านกกระทา แล้วก็ฮกหลง ตอนนี้ฮกหลงจะอยู่ที่ห้าร้อยครับ
อืม ห้าร้อยบาท
ใช่ครับ
ส่งออนไลน์บ้างไหมเอ่ย หรือว่า
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจรับไปรับไปขายต่ออย่างเงี้ยก็มาถามราคาส่งที่ร้านได้
อ๋อ มีราคาส่งให้ด้วยนะคะน้องตามสวยจังเลย
ใช่ครับ ครับ
อันนี้แม่พันธุ์ปะคะ หรือว่า
อ่าตัวนี้ก็คือตั้งฟอร์มแม่พันธุ์ครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะยกไปแบบแม่พันธุ์เลย แล้วก็จำหน่ายเหมือนกัน แล้วก็ขายให้ครับ
อืมอืม อ๋อสนนราคาอยู่ที่
ใช่ครับ ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นบาทครับ
วิธีเลือกบอนกระดาษด่าง ถ้าน้องตามแนะนำให้คนดูอย่างเงี้ยน้องตามจะแนะนำแบบไหนยังไง
วิธีเลือกบอนกระดาษด่างส่วนส่วนตัวผมเองนะครับ ก็คือว่าด่างด่างเยอะอ่ะควรจะอ่าเหมาะแก่การตั้งฟอร์ม ตั้งฟอร์มแม่
อือฮึ
ตั้งฟอร์มตั้งฟอร์มแบบโชว์โชว์ตัวแม่แม่ขายอะครับ แต่ว่า
อือฮึ
ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเพาะเพื่อขุดไข่ขายหรือเพื่อทำจำหน่ายหน่อเงี้ย
อือฮึ
ควรจะเลือกที่ด่างน้อยลงมาหน่อย เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าด่างเยอะเนี่ยตัวขาวเยอะๆของเขาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะจ่ายลูกออกมาเผือกค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช่แต่ถ้าเกิดสีเขียวเยอะเขาจะมีโอกาสจ่ายลูกที่เป็นด่างสวยครับ
มีตัวไหนที่ในร้านที่แบบส่วนมากคือเป็นตัวที่เราทำเองด้วย แล้วก็อยากแนะนำให้คนดูเลี้ยงด้วยช่วงนี้
ก็ถ้าทำเองด้วยก็จะเป็นอ่าอย่างที่มีแม่พันธุ์เองก็จะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นพวกเลมอนแนนซี่ครับแล้วก็จะเป็นอ่าอโลฮาที่มีแม่พันธุ์แล้วเราก็ขยายพันธุ์เองครับ
อืม อา อ๋อ อืม
แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออย่างที่ทราบก็คือกระแสของเลมอนเนี่ยจะจะมีกระแสช่วงนี้ก็คือเราทำจำนวนได้ไม่พอกับที่ลูกค้าต้องการใช่ก็คือของก็จะหมดทุกสัปดาห์เลยครับ
อืม อ๋ออืม ๆ อืม ๆ กราฟขึ้น กราฟขึ้น <chuckles> ก็เลยไม่มีจำนวนให้นะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
ทีนี้วิธีการที่น้องตามดูแลต้นไม้เดย เลย ส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะคะ คือเน้นไปที่อะไร เน้นที่ดิน เน้นที่ เอ่อ ตัวปุ๋ย หรือตัวอะไรยังไงคะที่ร้าน
เน้นที่เครื่องปลูกครับ
อา เห็นไหมนี่เขาเน้นที่เครื่องปลูก
ใช่ ก็คือใช่ถ้าเกิดว่าเป็นฟอร์มที่เราต้องการที่จะทำฟอร์มที่เป็นฟอร์มอ่าฟอร์มกอเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องปลูกอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเราต้องการทำฟอร์มให้ให้อ่าเพื่อขยายพันธุ์
อือฮึ
ให้ลูกดกๆก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับใช่อย่างอย่าง
อือฮึ อ๋อมี มีเป็นสูตรด้วยอืม
อย่างถ้าเป็นสายโคโลคาเซียเนี่ยก็คืออย่างที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าลูกค้าต้องการทำฟอร์มฟอร์มกอฟอร์มกอต้นแม่นะครับ
อือฮึ
ให้สวยอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เป็นเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดินเลี้ยงแห้ง
อ๋อ
แต่ว่าเราอาจจะใช้รองที่รองกระถางแล้วก็หล่อน้ำไว้ข้างล่างแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเลี้ยงเพื่อที่จะเอาลูกจำหน่ายออกไปเยอะๆเนี่ยเราควรจะเลี้ยงน้ำเพราะว่าโคโลคาเซียเนี่ยถ้าเกิดได้น้ำอยู่กับน้ำหรืออยู่กับดินบัวเนี่ยเขาจะออกลูกดกครับเพราะว่าเขาจะออกเป็นไหล
อ๋อค่ะ อือฮึ อ๋อค่ะ
ใช่ประมาณนั้น
ๆอุ๊ยอันนี้ขอบคุณมากเลย เราจะได้ไปแนะนำคนดูได้เนาะว่า อยู่ที่โฟกัสของเราว่าจะเอาอะไร
ใช่ครับ
จะเลี้ยงทำฟอร์ม หรือจะเลี้ยงขยายพันธุ์
เลี้ยงขยายพันธุ์ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะคะ ผู้รู้จริงมาแนะนำให้แล้วทำตามกันนะคะ ลูก ค ลูกเพจ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ วันนี้พี่ป้อมชวนปลูกนะคะ ขอบคุณน้องตามมากเลยที่มาแนะนำเนาะ
ครับผม
ติดตามน้องตามที่เฟซบุ๊กอะไรคะ
อ่าชื่อชื่อเพจก็คือเป็นภาษาไทยขึ้นก่อนเลยว่าร้านขายต้นไม้ในตลาดฟ้าใสแล้วก็ตามด้วยชื่อร้านภาษาอังกฤษ
อือฮึ
We Plants ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ป้อมจะ insert ภาพขึ้นให้นะคะให้น้องตามนะคะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์แล้วก็พิกัดที่ร้านมาให้น้องตามนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ